ก็มาต่อกันนะครับ อันนี้เป็นผม ของเดือนห้านะครับ เดือนห้าวันที่สี่แล้วนะครับ ของปีนี้นะครับ เดือนห้าก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ คือผมเอาทินเจอร์ทานะครับ ผมก็ขึ้นละ เอาทินเจอร์ทา เพราะว่าเรา รอยแผลที่เป็น เป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยครับ ก็ยังยังไม่หายดีนะครับ ยังเป็นแผลอยู่นะครับ แต่ว่ามันคันก็เลยเอาทินเจอร์ทานะฮะ ก็อันนี้ของเดือนห้านะฮะ แล้วก็ดูต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของเดือนห้าวันที่สี่นะครับ ต่อไปเป็นเดือนห้า เดือนห้าวันที่แปดนะฮะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสะเก็ดแผลมันเริ่มมันเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็ผมด้านข้างนี้กลับมาขึ้นแล้วนะฮะ ก็เดือนห้าวันที่แปด แล้วก็ต่อไปไปดูเลยครับ เดือนห้าวันที่แปดแล้วนะฮะ ก็ ก็ดูได้หลายภาพอ่ะ นี่ครับ จะเห็นนะฮะ ก็ ข้างบนเนี่ยเริ่มแห้งนะครับ ผมเนี่ยยังไม่เห็นนะ ผมมันจะเป็นตอๆเลยนะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นตอๆเลยครับ แต่มันจะหลุดออกมานะฮะ มันจะมีอยู่อยู่ช่วงแรกนะครับ สองพันสี่ร้อย กราฟ แล้วก็มันก็จะเริ่มหลุดออกไป นะฮะ แล้วก็รากผมก็ยังอยู่ แล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะคอยดู เดี๋ยวคอยดูกันนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นต่อไปวันที่ อันนี้จะเป็นผมของ วันที่แปดเดือนห้านะฮะ วันที่แปดเดือนห้าแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ วันที่แปดเดือนห้า นะครับ อันนี้วันที่แปดเดือนห้านะครับ ก็สะเก็ดแผลข้างบนยังไม่หายนะฮะ ก็ วันที่แปดเดือนห้าต่อไปก็จะเป็น วันที่ นะครับ ตอนนี้เป็นเดือนห้าอยู่ เดี๋ยวหาดูภาพ อันนี้วันที่เก้านะครับ
แต่ข้าให้ข้าแต่บัลลังก์อย่างนั้นใช่
ครับ ให้ดูกันวิดีโอไปเลยครับ วันที่เก้าครับ
ด้านข้างก็เหมือนกัน
ครับ ก็คือผมทาทินเจอร์นะครับ มันเบตาดีนนะครับ คือมันคันนะฮะ ก็พอทาแล้วมันก็ค่อยชั่วหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราเกา เราเผลอเกาเนี่ย อาจจะโดนรากผมหลุดได้นะ เขาจะมีสเปรย์มาให้เป็นแบบแก้คันนะครับ แต่ว่า อ่า ผมก็อาศัยเอา เอาทินเจอร์ด้วย นะครับ วันที่เก้านะฮะ นะครับ คือจะได้ ได้แบบว่ารักษาแผลด้วยครับ แล้วก็แก้คันในตัวครับ ก็ ก็เลยนะครับ นี่ก็จะเห็นผมว่าข้างบนเนี่ย มัน แผลมันเริ่ม เริ่มแห้งนะฮะ นี่วันที่เก้าเดือนห้าพฤษภานะครับ ก็เดี๋ยวดูต่อไป อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ เดือนห้านะครับ มาดู สิบเอ็ดเดือนห้าก็ ครับ สิบเอ็ดเดือนห้าก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเห็นผมว่าผมเนี่ยมัน ที่เป็นรูปแผลสดๆเนี่ยครับ มันหายแล้วนะฮะ มันไม่มีแล้วนะ มันมีน้อยมากนะครับ แล้วก็ผมเริ่มขึ้นนะฮะ อันนี้ สิบเอ็ดเดือนห้านะครับ ผมถ่ายวิดีโอไว้ให้ดู ก็ดูแผลด้านข้างของ เอ่อ วันที่ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไม่ไม่ใช่เดือนห้าเมื่อกี้เป็นเอ่อ เอ่อเดือนห้าวันที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูเดือนห้าวันที่สี่นะครับเป็นภาพนิ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแผลด้านข้างก็จากที่มันแดงๆเป็นหลุมๆนะครับก็ ก็เริ่มดีดีขึ้นนะฮะ ครับ ห้าหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็ ไปดู นี้เดือนห้านะฮะ ไปดูวันนี้ วันที่แปดเดือนห้าครับ ก็ยังประมาณนี้อยู่นะครับ ก็ยังเห็นว่ามันยังไม่ ไม่นั้นมากนะครับ แปดเดือนห้าแล้วต่อไปเราก็ไปดู วันที่แปดเดือนห้านะฮะลองลองผมจะดูที่ผมจะ เลื่อนภาพได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นวันที่แปดเดือนห้านะครับ วันที่แปด เดือนห้าก็จะประมาณนี้นะครับก็ เออเดือนนะแล้วต่อไปวันที่แปดเดือนห้าเหมือนกันนะครับก็จะเห็นไหมครับว่าแผลข้างบนก็ยังเห็นอยู่บ้างนะฮะ ทำแปดเดือนห้า ก็อันนี้ เอ่อวันที่ศูนย์ห้าเอ่อเดือนห้าวันที่แปดนะครับยังเห็นอยู่ห้าที่แปดนะครับ ก็ห้าที่แปดอยู่ ก็คือผมถ่ายหลายภาพนะครับส่วนภาพนี้จะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นวันที่แปดเดือนห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันครับเดือนห้าวันที่แปดก็ถ่ายเยอะหน่อยครับเดือนห้าวันที่แปดเพื่อดูดูว่าผมมันขึ้นไหมก็ถ่ายให้ดูตลอดนะฮะ อันนี้จะเป็นภาพวันที่เก้าแล้วครับ ใช่ครับอันนี้วันที่เก้าเดือนห้านะครับประมาณนี้นะครับก็ จะเห็นว่าแผลเริ่มดีขึ้นนะฮะ ดูที่แดงๆนี่คืออะไรวันที่สิบเอ็ดเดือนห้าเดือนพฤษภานะครับ อันนี้เป็นภาพของวันที่สิบเอ็ดนะครับคือผมไปตัดผมมานะครับก็ เพื่อให้เขาทำทรงผมให้นะครับเพราะว่าเขาตัดผมมาเรายังไม่ได้แก้ทรงผมนะก็ผมมันดีขึ้นนะ เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นว่ามันเริ่มมีผมที่ที่เห็นความบางน้อยลงนะฮะ ครับก็อย่าไปดูคลิปวิดีโอกัน เดี๋ยวดูคลิป ดูคลิปก่อนนะฮะ นี่ครับ ก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาคมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็หลังจากตัดผมมาแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ดูผมที่เขาขึ้นนะฮะก็ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มบางน้อยลงนะครับคือไม่บางเป็นกระจุกนะฮะ ครับ ครับอันนี้วันที่สิบสองครับ ครับสิบสองเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน เออไม่ไงไม่แดงแล้ว ด้านข้างมันไม่ค่อยแดงแล้วฮะแล้วก็ผมข้างบนก็ มีผมใหม่ๆขึ้นเป็นตอๆนะครับขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่ามันดูดีขึ้น ยัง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  นะครับ อันนี้วันที่สิบสี่นะครับผมถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับนี่ครับวันที่สิบสี่ของเดือนพฤษภาคมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับด้านข้างนี้แทบว่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ น่าจะครึ่งเดือนแล้วก็เริ่มหายปวดแล้วไม่ปวดแล้ว ไม่ปวดแผลไม่อะไรแล้วครับครึ่งเดือนแล้วตอนนี้ผมบนครับกำลังคือเวลาสางมันก็หลุด หลุดไปเรื่อยนะฮะ ก็ขึ้นใหม่ ก็เริ่มขึ้นใหม่อยู่อันนี้เราจะเห็นเดือนที่มันยังไม่แตกต่างมากนะฮะ อันนี้จะเป็นเดือนวันที่นะครับอย่างที่บอกก็คือ เอ่อวันที่ห้าวันที่สิบสี่นะครับเดือนพฤษภาคมวันที่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน สิบสี่พฤษภาคมอันนี้จะเป็นภาพนิ่งครับ สิบสี่พฤษภาคมนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ ยังไม่แตกต่างเท่าไหร่อ่าวันที่สิบห้าครับ นี่สิบห้า นี้สิบห้าพฤษภาคมนะครับก็จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้ยังมีแบบเป็นแบบแผลแล้วยังไม่สมานนะฮะแต่ความเจ็บไม่เจ็บนะครับมีเป็นบางตุ่มๆมากๆนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมไปไปไปฟอกเลือดมาอย่างเดี๋ยวต้องเห็นชัดๆหน่อยนะครับอาจจะไปฟอกเลือดมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน นะครับ ถ้าไปฟอกเลือดมาก็จะเป็นแผลเห็นชัดๆนะฮะ ครับก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้าเดือนพฤษภาคมนะครับก็ประมาณนี้นะ สิบเก้าเดือนพฤษภาคมนะครับส่วนภาพนี้วันที่ ยี่สิบครับเดือนพฤษภาคมนะครับที่ยี่สิบ ครับผมขึ้นเยอะตรงกลางก็ยังเห็นแหว่งอยู่นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ครับนี่วันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ยี่สิบสามพฤษภาคมก็เช็คกันทุกวันนะฮะ ยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับเป็นผมที่เรา เรา ถ่ายให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะยี่สิบหกพฤษภาคมอันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ เดือนพฤษภาคมจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็อันนี้ครบหนึ่งเดือนนะครับ เห็นไหมครับผมข้างบนประมาณนี้ครับยี่สิบแปดพฤษภาคมนะฮะ ครับอันนี้เดือนหกครับเดือนมิถุนายนวันที่หนึ่งครับ รู้สึกว่าผมอาจจะไป จะไปฟอกเลือดมานะครับก็เขาจะ เอาเลือดมาฉีดฟอกแล้วก็มาฉีดใส่หัวเรานะครับ ก็จะเห็นเป็นแดงๆเป็นเม็ดๆบ้างนะฮะ ก็ฟอกนี้ครับเพื่อบำรุงรากผมนะครับตอนนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับผมที่ขึ้นมาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับยังไม่เห็นว่ามันปิดร้านได้นะฮะ ก็วันนี้วันที่สามนะครับ ส่วนนี้จะเป็นภาพของวันที่ห้าเดือนมิถุนายนนะครับ ที่ห้ามิถุนายนนะครับ ครับผมอันนี้ วันที่ สิบสามครับเดือนมิถุนายนนะครับก็คือผมไปฟอก แน่นอนครับไปฟอกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับว่ามีปุ่มแดงๆขึ้นตรงนี้นะครับ แดงๆขึ้นตรงนี้ก็คือ ก็คือว่าเออเป็นรอยเข็มนะครับ คือวันนี้ได้ไปได้ไปละ นะ ได้ไปละสิบสามนะครับ ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือประมาณนี้นะฮะวันที่สิบห้านะครับมิถุนายนนะครับ สิบห้าวันนี้สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนครับสิบเจ็ดนี้จะเห็นชัดเลยครับว่าที่เราไปฟอกครับเป็นเป็นตุ่มๆแดงๆอย่างเงี้ยครับก็คือรอยเข็มใหม่ที่เราเจาะเข้าไปครับเพื่อบำรุงรากผมช่วงนี้นะฮะ ครับ สิบเจ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับก็ส่วนตัวอื่นก็ไม่มีความเจ็บอะไรนะครับ นี่เรารู้สึกว่า ยี่สิบสองนะครับเดือนมิถุนายนนะครับ ยี่สิบสองเดือนมิถุนายน นะครับผมคือประมาณนี้นะครับยี่สิบสองอันนี้วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะฮะ ยี่สิบหกมิถุนา ครับผมก็ ดูครับวันนี้ เมื่อกี้ยี่สิบหกมิถุนายนนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนนี้ครับวันที่เดือนหกมิถุนายนวันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ถ่ายภาพอีกเลยก็เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปก็จะเป็น เดือนเจ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับที่ผมมาถ่ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็คือ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมไปไปฟอกไปฟอกเลือดมาน่าจะเป็นครั้งที่สองครับที่ไปฟอกเลือดมานะครับ ครับจะมีรอย รอยแผลแบบนี้นะครับ ครับผมก็ยังเห็นบางๆอยู่นะครับ แล้วก็ วันที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้คือเดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบนะครับเราเริ่มทำตั้งแต่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับยี่สิบแปดเมษายนยี่สิบแปดพฤษภาหนึ่งเดือนยี่สิบแปดมิถุนาสองเดือนและนี่เดือนเจ็ดนะครับเข้าเดือนที่สามนะครับถ้าวันที่แปดก็คือวันที่สามตอนนี้เราจะเห็นว่าผมเนี่ย มันยาวแล้วมันปิดแล้วนะฮะ คือวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับก็คือจะครบสามเดือนอีกแปดวันครับเดี๋ยวไปดู วันนี้วันที่ยี่สิบอยู่นะครับจะเห็นว่าผมหนาขึ้นจนแบบปิด นะครับเดือนกรกฎาคมครับปิดแล้วครับเดือนที่สามนี้คือผมหนาปิดแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู นะครับนี่คือวันที่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดและวันที่สิบเอ็ดนี่คือวันที่สิบเอ็ดนะครับที่ผมไปฟอกเลือดครั้งครั้งที่สองนะครับ ซึ่งนัดครั้งที่สามของ วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยครับ นะครับน่าจะน่าจะเป็นวันที่สองเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับเดือนเจ็ดวันที่สิบเอ็ดนะครับ เอามาดูภาพต่อไปเลยอันนี้เดือนเจ็ดวันที่สิบเอ็ด แล้วนี่พอเดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบก็คือผ่านมาแค่สิบวันเห็นไหมครับผมตรงนี้มันดูหนาขึ้น นี่เดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบผมดูหนาขึ้นแต่ผมไม่ได้ย้อมผมนะครับก็เลยยังเห็นเหมือนบางแต่ว่าจริงๆแล้ว ดูครับ แตกต่างมากครับ เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวไปดูเนี่ยครับ นี่คือวันเดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบครับเราจะเห็นว่าผมเนี่ย ตรงเนี้ยหนาละไม่บางนะครับคือมีความหนาละคือมองจากไกลๆด้านหลังเนี่ยจะไม่เห็นว่าเราหัวล้านแล้วนะฮะแต่ถ้าส่องจากกล้องมือถือเนี่ยมันจะเห็นแบบแบบขยายรูขุมขนมากมีแสงนะครับ เออจะแตกต่าง คือผมสังเกตได้จากกล้องวงจรปิดที่บ้านผมนะครับผมมองจากกล้องวงจรปิดเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมองเห็นไข่ดาวตรงกลางหัวผมนะครับจากกล้องที่ด้านด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะ แต่พอตอนนี้ผมมองจากกล้องที่หน้าจอเนี่ยมันมองไม่เห็นไข่เป็นสีดำหมดละ ก็หมายความว่า ผมเนี่ยมันเป็นปกติแล้วครับนี่คือ ก็คือสูตรง่ายๆคือสองเดือน กับวันนี้เหลืออีกแปดวันจะครบหนึ่งจะครบสามเดือนนะครับผมกลับมาขึ้นเต็มแล้วนะอ่าเราดูครับอันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ชัดเท่าไหร่อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับนี่อันนี้คือแสงสว่างมากแสงสว่างมากก็จะเห็นนะฮะเมื่อกี้แสงสว่างน้อยอ่า ยังเห็นอยู่ในแสงสว่างมากนะครับแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านี้แทบจะโอเคแล้วเดี๋ยวลองดูต่อไป นะครับอันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะฮะ อาจจะดูเอ๊ะมันไม่เหมือนทำไมอันนี้มันดูแบบนั้นก็แสงของมันนะฮะเราจะดูว่าก่อนหน้านี้มันจะแบบบางมากๆนี่มันเป็นเฉพาะแสงแสงสว่างนะฮะ แต่เดี๋ยวจะดูภาพต่อไปจะเห็นชัดนี่ครับ อันนี้วัน อันนี้เจ็ดยี่สิบสี่นะครับ เดือนกรกฎาคมวันที่ยี่สิบสี่อันนี้ก็เดือนกรกฎาคมวันที่ยี่สิบสองนะครับ เราจะดูว่าแตกต่างกันอัน ดูที่แสงนะครับอยู่ที่แสงมันส่องนะฮะเนี่ยฮะ อันนี้แสงส่องนะฮะ ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวไปดูนี่ครับล่าสุดวันที่แปดเดือนสิบก็คือครบสามเดือน กับสิบเอ็ดวันนะครับตอนนี้ผมวันที่แปดเดือนสิบ สามเดือนสิบเอ็ดวัน ซึ่งวันนี้ผมอัดเนี่ยวันที่สิบสอง ก็ก็ผมขึ้นอย่างนี้เต็มแล้วครับดูจากกล้องไม่มีแล้วครับอันนี้ก็คือผม ดูจากจอนะครับจอผมเองนี่ครับอันนี้วันที่ สิบนะครับอันนี้ครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับเห็นไหมครับว่า ผมตรงนี้เต็มไปแล้วไม่เป็นไข่ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้ล่าสุดสิบเอ็ดนะฮะ ให้ดูสิบเอ็ดให้ค่ะอันนี้เป็นวันที่สิบสองคือวันนี้นะครับที่ผมอัดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเต็มหมดแล้วนะครับผมยังไม่ได้ย้อมผม รอบสองนะครับผมย้อมหลังจากที่หลังจากที่ตัดผมมาได้ประมาณสักครึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ย้อมนะข้างในก็จะเห็นสีขาวนะครับตอนนี้เต็มแล้วครับ ก็จะเห็นว่าผมมันเต็มแล้ว ก็ดูของจริงกันเลยนะครับตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยเต็มหมดแล้วครับ วันที่ยี่สิบแปด ของเดือนเนี้ยเดือนสิงหาคมเนี่ยผมจะต้องไป ไปฟอกเลือดอีกครั้งนึงครั้งที่สามนะครับซึ่งเขาน่าจะให้ผมฟอกครั้งอีกสามครั้งแล้วก็ครั้งที่สี่คงไม่ต้องมีเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีครับว่าต้องมีฟอกครั้งที่สี่ไหมก็เจ็บนิดหน่อยครับเจ็บตอน เจาะเลือดดูดไปแล้วก็มาจิ้มก็จิ้มประมาณ หกครั้งครับเข็มละสามครั้งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก็เลือดเราประมาณสลิงประมาณนี้ครับ แหย่เข้าไปครับ เพื่อบำรุงเอาเลือดเรามาฟอกครับไม่รู้มันเป็นยังไงแล้วก็บำรุงให้รากผมตรงนี้มันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ก็จะให้ยาเป็นยาขวดนะครับสีขาวๆนะครับไม่ให้ทาเพื่อบำรุงรากผมอันหนึ่งครับกับยาเม็ดกินสีแดงกับสีเหลืองนะครับให้กินทุกเดือนนะครับ ก็ยาที่กินทำให้ผลผมเนี่ยขึ้นเยอะมากครับผมชื่อมากแต่ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ไลโอนะครับด้านบนเนี่ยไม่ได้ใช้ไลโอในการ ในการทานะครับไลโอจะทาข้างด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็นปลูกผมล้วนเป็นยาของปลูกผมล้วนนะครับ ก็สรุปรวมความ ตอนนี้เดือนที่สามเต็มนะครับ นะครับเดือนที่สามเต็มเกินมาสิบสองวัน ก็ผมขึ้นแล้วใช้เวลาแค่สามเดือนแต่ปกตินี้ ทางหมอบอกว่าอย่างน้อยประมาณสี่เดือนนะครับสามถึงสี่เดือนขึ้นแต่ว่าตอนนี้สามเดือนกว่านี้คือขึ้นขนาดนี้ถือว่าพอใจมากตอนนี้ไม่หัวไม่ล้านแล้วครับ นะครับเห็นไหมครับหัวไม่ล้านแล้ว ก็ ก็ในการทำก็มีแค่นี้ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดผมจะไปฟอกเลือดครั้งหนึ่งก็ ก็คงต้องปิดคลิปแค่นี้นะครับเพราะว่า ในการที่เราเสียเงินขนาดนี้แล้วก็ผมขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าพอใจครับไม่ได้โดนหลอกแล้วก็เจ็บนิดหน่อยตอนนี้มีราคาโปรโมชั่น ห้าหมื่น นะครับบางร้านมี สามหมื่นเก้าพัน คือตก สี่หมื่น เฉลี่ยประมาณ สี่หมื่น ขึ้นถึง ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับอยู่ตรงช่วงนะปีนี้วันที่แปด เดือนสิงหาคมปีหกสี่นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดการปลูกผม สองพันห้าร้อย กราฟอยู่เฉลี่ยประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับ ซึ่งตอนผมทำเนี่ยก็คือผมไปลงชื่อก่อนแล้วมันมีโควิดเข้าเลยลดราคาแต่ว่าหลังโควิดไม่รู้จะยังไงนะครับแต่ร้านที่ผมทำคือ V-Design นะครับคุณหมอเนี่ยเชี่ยวชาญมากทำมาเยอะแล้วก็เลยหมดปัญหาเรื่อง เรื่องที่ว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับก็หมดปัญหาคือผมด้านข้างเราเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะล้านนะครับ ถ้าเราผมอยากให้ด้านบนมันเต็มอีกนะครับให้มันเต็มนะฮะผมก็ไปทำอีกประมาณสัก สองพัน กราฟใส่อย่างนี้ครับแต่มันเจ็บประมาณ มันก็ทนได้ครับถ้าเราอยากอยากให้มันดูดีนะครับก็ไม่แน่ครับอาจจะ ว่างๆอาจจะไปทำอีกได้เงินหุ้นเยอะๆอาจจะไปทำอีก ก็ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับนานๆเราจะมีคลิปมาให้ดูนะครับก็ คลิปนี้ใช้เงินลงทุน หกหมื่น บาทนะครับแล้วก็เวลาเราไปฟอกเลือดเนี่ยก็คือฟรีให้ยามากินฟรีนะครับปรึกษาฟรีหนึ่งปี ก็จบแค่ หกหมื่น บาทถ้าใครไปทำก็ ห้าหมื่น บาทไปทำได้เลยนะครับที่ V-Design นะครับผมขึ้นจริง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพอันนี้คือภาพของ เมื่อวันนี้นะครับล่าสุดนะฮะยังไม่ได้ดูอันนี้เป็นภาพล่าสุดครับเปรียบเทียบกันนะครับกับภาพของปีที่แล้วนะครับ ให้ดูภาพของปีที่แล้ว ชัวร์แล้วครับ ก่อนปิดคลิปครับ เป็นไงครับ นี่ภาพของปีที่แล้ว แล้วก็ภาพผมของปีที่แล้วเมื่อกี้ผมลบถังขยะไปแล้วก็ เอามาให้ดูไม่ได้เลยนะครับ ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับที่ดูคลิปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย